สวัสดีครับ
ไอเฟอร์มินซึ่งเฟอร์มินสองคน อุ้ยอุ้ยไม่เอา
ไม่เอามันมันข้ามมันข้ามมันข้ามมันวิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
อุ้ยผมแตก
ไม่นะจริงปะเนี่ย
ยัง
โอ้ วึ่ง เฮ้ยมีใครซ้ำเครื่องเก่าได้ไหม
เตรียม เตรียมหาท่อแล้ว
อุ้ยทำไมมันนานยังอะ
นั่นนี่ไม่น่าใช่แล้วมั้งถาวรเหรอ
ถาวรถาวร เอ้ยมันดูดไวจังอ่ะ
เฮีย อุ้ย แตกแตกแตก
อยาอยา
ตายแล้วเหรอ
หยุด จงหยุด
แตก ลง
อันนี้ก็โดนแล้วเหรอ
ยังยัง
เออ
โอ้โอเคมีตู้มีตู้โอเค
เข้าตู้เข้าตู้
ตู้อยู่
ทำไมก็เรียกเพื่อนก่อนทำไม เอ้าอะไรของมันวะ ผมตายแล้วเนี่ยคือถ้าผมช่วยอ่ะผมตายเข้าใจใช่ปะเอ้ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยคนคนปั่นไฟอุ้ย ช่วยเลยช่วยเลย อุ้ยพึมพรม ไปเอ้ยไม่กลับ ทำไมมันเดินอย่างไงวะ เขามีไลท์บอร์ดหรือเปล่า อุ้ยไอ้เหี้ยลืมเลย อุ้ย ผมอยู่ไอ้นี่นะ อยู่บ้านเล็ก อุ้ยโดนเหรอวะ อุ้ยแตก ขอเปไม้ได้ปะ ไม้บ้านเล็กอะ แตกเจ็บหนึ่ง
ต่อมันจะห้าเครื่องเลย
ต่ออะไรอะไม่ไม่เอาผมต่อ
โอ้มึงทิ้งเหรอ โง่
อุ้ยโดน
กระถุน มาทิ้งไวเกิน
แกใครเอายกไม้บอก ไม้ล้มอยู่นี่คนนี้
อ้าวทิ้งอะหรือเปล่าอะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อยากได้บูนว่ะแม่งไม่มีเปิร์กบูน
ไปแล้วไปแล้วใครเอายก
เอ้ยพี่เอาห้าเครื่องเลยเหรอ
ฮะใจเย็นผมเพิ่งเล่น ก็หลุดอ่ะ
มามามาอุ้ยเชี่ย เอามามา
ไฟฉายตรงนั้นเก็บได้ปะที่ไม่ห้อยอยู่อะ
ไปเลย
มันมี Nurse Calling
มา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  นี่กูอยู่นี่เอ้า ไปหาน่ะ
กูแตก อ้าว
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเดี๋ยวเทรดให้เทรดให้
ไม่ต้องเทรดครับยังไม่ล้มเลยค่อยล้มตอนเทรด ไม่เอาไม่เอาเอาเนี้ยเอาเนี้ย safe zone เยอะอยู่ เบาหนึ่งที เอาผมเอาผม
ดูกันดู
จะเจ็บหนึ่ง จะเจ็บหนึ่งแล้ว
ไม่เจ็บ ไม่มีเจ็บไม่มีเจ็บ
อุ้ยโดน มันไม่ยิงปืนวะ
ปืนด้าน นี่ไง
เจอ safe zone
ว่ะเสร็จหนึ่งเครื่องแน่นอน
อุ้ยไม่น่าทักเลย
หนึ่งคนหนึ่งเครื่องไงบอกแล้ว เอ้าเมื่อกี้ไม่โดนปืนเหรอ
โดนปืนแต่หลุดได้โหดเกินอุ้ยโดน อุ้ยมันตีไม้
เฮ้ยสองสองเครื่องแล้วน่ะ
มันไม่ไหนวะ
ออกไปทางนี้ ผู้ชมทางบ้านเอาไม่ใช่ผู้ชมทางบ้านไป
สองเครื่องว่ะ
เอาวะ เออแต่ มันเดินช้าจะตาย อะไรคนเดิมเนี่ย
ไม้อยู่ไหนขอไม้หน่อยครับ ขอไม้หน่อย มันไม่ค่อยหลอกอ่ะ จะล้ม
เอามาเอามาปั่นนะมาสองคนเออ
เลยไปเลย
หลุดหลุดไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก หลอกเกิน
ผมขอ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เอาละห้า
อุ้ยมันเอาต่อมันเอาต่อ
เอาผมหรือเอาคุณ
เอาผม เดินติดด้วย
ดีว่าดีว่า
ฉีกไปพี่ฉีกไปผมปั่นเครื่องตรงนี้อยู่
เล่นเนินเล็กๆไม่ได้เลยอะแม่งยิงผ่านหัวตลอดอะ
เฮ้ยระวังเอส
อืม
พระเจ้าบังเกอร์โว้โอ้นี่มันช่วยอย่างนี้
อ๋อสลุด
เข้าใจบอก
สลุดในที่นี้นี่ไม่ใช่สุดนะ
มันเป่าแล้ว
สลด
มันเป่ามันเป่าฟู อย่างเงี้ย อ้าวอะไรวะมันเจอเพื่อนเหรอ
ปล่อยแล้วปะ ตามใครอ่ะ
ทางกาเหลา แตกแตกมองไม่เห็นอะไรเลยโคตรมืด
พี่จะอมพี่จะอมปั่นเลยพี่จะอมไม่ต้องจูกแล้วเฟดเป็นเต็มแล้ว
เฟด ฮู้ ล้มแน่ ถ้าแม่ไม่ว่า อ้าวยังไม่ล้มวะ อ้าว มันเฟดแบบกลับที่เดิม ก็มวยนี่ค่ะ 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 ก็มวยนี่ค่ะมันเฟดอีกแล้ว ผมเล่นสายแบบ
<chuckles>
จูไกลๆให้มันเฟดเล่นมันก็เฟดอีกแล้ว ระวังโดดไปแล้วเป็น สวัสดีครับคนป่านตรงกลางมันหายไปแล้วอะ
อืม
มันกลับมาอีกแล้วมันมาตรงกลาง มันถึงผมแล้ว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  จะกุ๊ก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 อุ้ยไม่มีเอามีวะมีไรบอก
หนึ่งเครื่อง อ๋อโอเคเสียงวิ่งก็คือกุ๊ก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 
เรียกไก่ไงเรียกไก่
<chuckles>
ก็มวยนี่ค่ะโอ้เปจริง อุ้ยหนึ่งศพ หนึ่งศพโอ้โห มันหลอกไฟ
ไล่หมวยมัน
ไล่ผมแล้วไล่หมวยอะไร
กูดูนะ
อุ้ยบ้าวู้ วู้ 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 ก็มวยนี่ข้าไม่ได้ตั้งแต่มวยนี่ข้า ตรงนี้มีไหม อุ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะเฮ้ยจุ๊บ อ้าว
ระวังหลัง อืม
ขนลุก
เจอข้อเด็ด
<laughs>
<laughs>
รับกรรม หนูบอกเลยนะว่าถ้าพี่แทนล้มนะพี่เตรียมหาท่อเลยนะ
งั้นผมแอบแล้วกัน
<laughs>
โอ้ยสู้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 
ปั่นสักนิดก็ได้เสือพี่
นี่
เสือพี่เขาอะเผื่อพี่แกไอ้นี่
เออมูกิ้งไปกิ้งมาโดนทาง ไม่โดนไฟอ๋อโดน
โอเค ตาบอด
แต่แต่ถ้าเขาเด็ดล้มมันจะไม่อุ้มนะจะหาต่อ
อันนี้คือใครอ่ะ กำลังดูใครมือเงือกอุ้ม
พี่นี่ไงพี่พี่แทนนี่ไงกระโดดเลยพี่ อุ้ยไม่ทัน
โอ้ยยังไงยังไงมัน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 กงกงแล้ว
โดดกลับ
เอออี
อย่างชอบเลย
ได้แล้วปลดแล้ว
อ้าวทิ้งไปเอาพี่แดด
กระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบ
คือ
มาเอาผมหน้าจานนะอุ้ย <laughs> มาเอาผมมาเอาผม
เมื่อมีกรดเกิดในกระเพาะใช้อีโน
ไม่มีสปรินต์แล้วก็เดินช้าๆไงไม่รู้
ผมหาโทเทมไม่เจออะ
ปกติครับ
<coughs> ใครนินทาผมวะ
วิโดนตี ผมเอง
โอ้ my god
มีหัว วิบ้านระวัง
อืม ไอ้เหี้ย
หัว
แล้วบ้านแถบบ้านแถบบ้านแถบบ้านเล็กมีแถบไหม
เสียไม้บ้านฟ้า ไม่ไรผมเหรอ
ไล่ผมไล่ผม
ไปไหนอะ ไม่รู้กูฉีกฉีกแล้วแค่นั้นฉีกให้ขาด ไม่ทำอะไรแล้วชีวิตนี้หาโทเทมอย่างเดียวพอ
สุดเกิน
ปั่นไฟดีกว่า
เหมือนจะล้ม หรือเปล่า
ไม่ล้มหรอกตรงไหน
ฮะ อุ้ย
ล้มได้นะพี่
ยัง ยังรอเฮ้ยระวังระวัง
ไม่ได้ใส่กัดเจ็บมาตาหน้า
โอ้โหซอมบี้ซอมบี้เกิดได้แย่มากโอ้โห
เฮียซอมบี้อย่าฆ่ากู
ไทก้าหนูเล่นเกมอยู่ลูก หนูค่อยกวนพี่กวน
อุ้ยติดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่ามาทับเมาส์มี ลงมา
ไอ้หนวดมันต้องโดนกี่รอบเหรอถึงใจนี่
เออโดน
โอเค
สองรอบ
สองถ้าติดอันนี้อยู่แล้ว
รอบที่สาม เออถ้าติดนะ รอบที่สามก็ลง
จ้า
มีเวลาเพื่อน
ปั่นหน้าบ้านต่อได้อะแต่ไม่ปั่น
โอ้ยยังไม่ได้หาเลย
รอพี่ว่าง
เฮ้ยใครหลุดนี่
จ้าเหรอ
แค่หลุดเหรอ เจ๊กเจ๊กยังฮิวอยู่เลยเนี่ย เอ้าพับไม้เอ้า
มัน
เอ้าบาสหลุด
เอา ไอ้เหี้ยหลุด
อ้าว
บาสหลุดไปแล้วก็ว่าอยู่ฮิวไม่
ไอ้
สักที
หลุดกว่าเลย
กล้าปั่นหน้าบ้านเหรอ
โดนได้ไงวะเอ้าลืม
แล้วผมว่ามา
มาอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วแทบแทบ
ไอ้ด่านนี้มันอะไร
ไปแล้ว
จริงแทบจริง
บิดเบือน
จิมจิม
เอาสิ
ปึ๊กวิ่งเอ๋เฮ้ยมันเอาผมทำไมอะ
เพราะว่าเขาน่าจะวางแถบ เขาน่าจะวางแถบไว้แถวนู้นนะเพียบเลย
มันเอาผมมันเอาผม
เฮ้ยไอ
หนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บ
เครื่อง มันทำอะไรอะไอบิดเบือนผมทำงานนะเนี่ย
คืออะไร จะรู้ไหมเนี่ย
ปัดอยู่บนบ้าน
เล่นตัวอะไรอะ
บิดเบือนก็คือแบบว่าอย่างเช่นฆาตกร กระทืบเครื่องเงี้ยครับมันก็จะเห็นออร่าของเซอร์ครับ
อ๋อ
เฮียเจ็บหนึ่ง
ต้องล้มเลยอย่าไปกักไม้เขายัดนะคนนั้นอ่ะ
แสดงแสดงว่าเมื่อกี้เครื่องเสร็จมันจะเห็นออร่าครับเมื่อกี้เครื่องเสร็จ
ว้ายแม่งมีนี่ไหลบอล
เอ่อไอเนี่ยเหรอโมอ๋อโมลิคนที่มีขาแมงมุมใช่ไหม
น่าใช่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 
เอาแล้วผมมีขาแมงมุมอะใครก็ได้ไปเปลี่ยนให้ผมดิ <laughs> ผมไม่อยากโดน
โอ้โหพังไม้ยับเลย
ชีตผมไม่อยากโดน ใครก็ได้ไปเปลี่ยนให้ผมที
เอาเลยเดไม้เลยจุกห้าเครื่องเลยนะ
หัวจะปวด แล้วแมสที่อะไรของมันเนี่ย
ขอร้องใครก็ได้สตันหน้ามันให้ไม้เปลี่ยนทีฮะ เอ้ยไม่ใช่ให้ขาแมงมุมเปลี่ยนที ผมเบื่อกับการโดนโมลี่มากเลยน้องเขาก็เบื่อเหมือนกันแหละใช่ไหม
ต้องแทงหลัง
นี่มองนะครับ
หลุดหลุด
มันไปวางแถบไว้แถวไหนผมยังไม่เจอแถบสักอัน
ยังยัง ยังไม่หลุด
น่าจะบ้านเล็กหรือเปล่า
บ้านเล็กบ้านเล็กไปปลดหน่อยดิ
ได้เลยวัยรุ่นคนนี้มาปลดแล้ว
มันโคตรยัดเลยตัวเนี้ย
ไหนวะ
บร
ไม่มี ไม่มีไม่มีเลย
โอ้แมปมันไปไกลยันนู่นเลยเหรอ
เอาไม่มีไม่มีไรไรบอลนะทำไมตอนแรก
ไหนวะ
ส่องไม่ติด
ไม่มีเลยไม่มีแถบเลยแถบน่าจะอยู่บนมือมันครบแปดอันเลยมันน่าจะเอาถุงม่วงมาฮะ แถบที่กลางอยู่ตามแมปก็ไม่มีเหมือนกัน
เดินกลาง
ตรงนี้มีอันหนึ่งอะเจออันหนึ่ง
เออ
เนี่ยปั่นเครื่องเสร็จแล้วเห็นมันเห็นออร่านะถ้าปั่น
เพราะว่า
แล้วเนี่ย
เครื่องเสร็จมันเห็นออร่านะ
เห็นแบบที่ไม่กลางอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านเล็ก
ผมจะล้มแล้ว
มีโทเทม
เอ้ยผมได้ไปฉายมา
ไม้หมด
งั้น เออ ไปไม่
ตึง
บ้านเหล็กสเปคใคร
มาแล้ว ไปตรงไหนกันไปแล้ว
หลุดมาน่ะ
มานะ
ติ้นไปเลย
มานะมานะ
ถอยถอยถอย
เล่นไม้เล่นไม้
มาผมไม่รู้อะไรกับเขางั้นเลยแบบชิดตูดผม
มาเอาผมมาเอาผมเกือบเกือบอุ้ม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 
ถ่ายเลย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
เอ้
สวยงาม
ไปต่อไปต่อ
โจ๊ะ
ยสุดยอด
นี่กลับมาปั่นต่อด้วยโคตรดาด
เออ
ปิงปองปิงปอง
ใจเย็นนะ ผมฉีกออกแล้ว
ไปเสาเอ้ยระวังคนเจ็บคนเจ็บ
ไอ้เหี้ยมาที่ผม
อยู่ไหนพี่นิก
ป่วยเอ้ยเอานี่ไงตรงนี้เลย
โอ้
นี่ผมปั่นต่อด้วยผม
มาเอาผมต่อมาเอาผมต่อ
ผมปั่นต่อด้วย
โล่งๆพี่โล่งๆขอโล่งๆคานมาโล่งๆเลย
เอาล็อกเครื่องด้วยครับ
ลงอะ ตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับได้พอไปไปแล้วใกล้ใกล้
นี่ผมล็อกเครื่องด้วยปั่นต่อแล้วล็อกเครื่อง
ผมเจ็บ
ใกล้ผมไป น่าจะเห็นผม
เหมือนเห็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 น
ผมแม่งหน้าด้านจัดอะ
ตามผม
แล้วพอพอล็อกเครื่องหมดระเบิดแม่งก็หมดพอดีสรุปไม่ได้ใช้
มาฮิวมาฮิวครับมาฮิวครับ
ไปไปไปฮิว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 
ฮิวยาวเลยฮิวยาวเลย
โอเค
เฮ้ย
กลับ
น่ะเนี่ยพอ
มันกลับมามันกลับมามันกลับมา
นะกลับนะ กลับนะกลับนะ
โอ้
ล็อกเครื่องหมดอันนี้ก็หมดพอดีอะระเบิดหมดอะล็อกเครื่องหมดระเบิดหมด นี่ยังเหลืออยู่ระเบิดยังเหลืออยู่
ตามผมเหรอเฮียทำไมมาผมวะ
เฮ้ยโทษโทษ
มาฮิวมาฮิวมาฮิว
เฮีย
ได้ถุงมือมาแล้วสแต็กหนึ่ง
ต้องบล็อกอีกคนต้องบล็อกอีกคน
ผมเอาถุงมือเฉย
เออบล็อกไว้บล็อกไว้โดนตีทีนึงโดนตีทีนึง
ๆเอ้ยเขามีนี่ด้วยเหรอใช้ของ
สวย
เขามีนี่ด้วยไอ้ที่มันเป็นรูปไฟฟ้าเวลาใช้ของแล้วมันหมดไวขึ้นอ่ะ
เปลี่ยนคนเลย
เปลี่ยนใครอ่ะ
เปลี่ยนเป็นใครไม่รู้ครับที่ส่องไฟฉายเมื่อกี้ อ๋อ
โอ้ชิ่งชิ่งชิ่ง
คุณภูไง
ผมไม่ได้
ผมเป็นคน
ผมปั่นอยู่
กระทืบ
โอ้
แมทเทพ
ไม้กระทืบไม้
ผมบอกให้ผมบอกให้ผมจะเอาถุงมือ
ผมปั่นอยู่แมทเทพ
คนที่วิ่งอยู่หน้าผมอะมาใกล้ๆผมเลย ผมนี่อยู่ด้านหลังเนี่ยไปเดินไป เดี๋ยวผมบอกให้ผมจะเอาถุงมือแล้วผมค่อยฉีกออก โอเคได้ถุงมือแล้วเอ้ยทิ้งเหรอเออสบายเลยอย่างเงี้ย
จริงจริง มีชะงน
มันไม่เอาธานามาเหรอวะ
อีกทีหนึ่งผมจะได้นี่ละครบสาม stack ละอีกทีหนึ่งฝีมือ
เอาสแต็กไปทำไม ผมผมไอ้นี่ไม่ได้ใช่ปะ
เอา
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตรงตรงตรงบูนผมมีเครื่องนะมามามา
ตรงบูนผมมีเครื่องนะ
ใช่
ดูแบบเดอะแฟลชขนาดไม่มีกล่อง ยังไม่มีใครโดนแขวนเลยอะต้องมีหัวร้อนบ้างอะ
มันน่าจะไม่ตึงมากไอ้ตัวนี้
ผมจะแตกแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
อยู่ อยู่ไหนอะ
ใช่ไหมผมอยู่บ้านเล็กผมอยู่บ้านเล็ก
ผมอยู่แมสเอลทีบ้านเล็ก
เออโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาอีกนิดนึง
แตกแตก โอ้โหไกลไป